24 แต้มจาก 10 เกมเท่ากันและบางกอกกลาสกับ 21 แต้มจาก 10 เกม ในบรรดายักษ์ใหญ่วันนี้ก็จะมีบุรีรัมย์ที่จะเล่นตอน1 ทุ่มนะครับพบกับชัยนาทฮอร์นบิล ลากหนีมามีบุญยฤทธิ์ประคองไว้ครับไม่พรวด ไปเองบุรีรัมย์ แตะหลบ2เปิดหักเข้ามาออกเลยแล้วตวัดยิงนี่โอ้โหตรงตัวพอดีครับโอ้โหหลุดให้ยิงแบบนี้
พยายามจะเร่งเล่นบอลจังหวะเดียวดูจังหวะครอสเข้าในมาของบุรีรัมย์นะครับแล้วปรากฏว่ามูโกโก้เข้าไม่ถึงไปปล่อยบอลตกไปอันตรายมากเข้าทางปิยชาติเต็มๆเลยแต่บอลลอยสูงนิดนึงนะครับก็ต้องกระโดดช่วยหน่อยแต่ว่าปรากฏว่ายิงอัดเข้าไปแล้วในกลายว่าไปตรงตัวทางฝั่งธีรพงศ์โอกาสทักทายคนแรกนะครับ
หยอดมาข้างหน้าจอบาโจ้สอดไปแล้วแตะลูกนี้หลบประตูแล้วยิงทีหนึ่งบอลไส้ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห บอลไส้หนีกรอบประตูครับแต่ว่าจังหวะโฉไปน่ากลัวมาก
หาช่องได้เก่งจริงครับสปีดต้น ระยะไม่กี่ก้าวนี่ วิ่งทะลุช่องเข้าไปเฉยเลย นี่ครับมาจังหวะบอลตกแล้วโอ้ปรากฏว่าทั้ง3คนนะครับกองหลัง BBCU บวกผู้รักษาประตูด้วยไม่มีใครทันเลย เจอบัตโจ้ฉกแล้วเกี่ยวยิงคือจังหวะสุดท้ายมันต้องยิงให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับปั่นเข้ามาเสมอภาคบอลแรงเสาสองโขกตั้งกันมาแล้ว1-0เลยครับโอ้โห ว่าเป็นกฤษดาเหมวิพัฒน์ครับโอ้ยืนอยู่เสาสองแล้วโขกเข้าไปเลยครับ
เหมือนมุมแทบจะหมดไปแล้วนะครับแต่ว่ายังโขกยัดเบียดเสาเข้ามาจนได้นะครับ โอ้จากลูกตั้งเตะครับ แล้วก็ เอาจนได้ครับทางสุโขทัยออกนำไป 1-0 โอ้จากเสมอภาคตัดโอ้โหมีตัวคุมด้วยนะครับแต่ว่าขึ้นไปแล้วไม่ถึงโอ้เลยกลายเป็นว่า ตกมาเข้าทางกฤษดาเรียบร้อยครับ
แล้วตัวเฝ้าเสาไม่มีเลยครับดู เลยมงเข้ามาเสาแรกก็เรียบร้อยครับ
แล้วก็บวกกับจังหวะที่ธีรพงษ์เองก็ขยับออกมาด้วย คือ
อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ
พร้อมใจกันเลย ใช่
การเสียประตูไป
พอดิบพอดีเลยครับ เลยกลายเป็นว่า เหลี่ยมตรงนั้นของกฤษดาเนี่ยมันมุมจะเหลือน้อยก็จริงแต่เอาเข้าจริง พอฝั่งตรงข้ามแบบพลาดแล้วเปิดช่องให้แบบนี้นี่ก็ยืนหม่งเน้นเอาแค่ตรงกรอบก็พอนะครับ
ครับเสาสองมีจูเลียส คล้องบอลไปกระชากแล้วก็ล็อกแล้วปั่นเองลูกนี้ปัดข้ามคานไปก่อนโอ้โห นี่ครับจะชงให้กินเองแล้วครับ จูเลียส
ความสามารถเฉพาะตัวของจูเลียสนะครับมาได้ลุ้นเต็มตัวก็จังหวะนี้นะครับแล้วโอ้คือไปดวลเดี่ยวกับศักรินนิด โยกซะขาดเลยนะครับล็อกซ้ายเข้าขวาหันไปมองนิดนึงแล้วปั่นเลยครับแต่ว่าตำแหน่งการยืนของสราวุธยังดีอยู่นะครับ
ปั่นได้ยอดเยี่ยมเลยครับจังหวะนี้สราวุธหาจังหวะยิงไหลไปด้านข้างสวยครับ วิลิตเปิดยัดเข้ามาเสาสองเกี่ยวไม่ติดครับโอ้โหบอลผ่านมาหมดแล้ว โอ้น่าจะมีโดนมือหรือเปล่า บาโจมีมาสกุลครับขวางอยู่ มองในแล้วเปิดมาที่เสาสองเอาครับยอดเอาบอลลงได้ล็อกมาซ้ายยิงรีปัดไว้ได้ครับโอ้โห super save ครับธีรพงศ์
โอ้โหเกมเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ BBCU กำลังคึกแล้วเริ่มบุกขึ้นไปทีคราวนี้สุโขทัยมีสวนมาได้ สวยๆเหมือนกันแม่นมากครับจอห์นมัตโจ เป็นตัวเก็บบอลทางซ้ายก่อนแล้วโอ้โหเห็นว่าทางตัวไกลเนี่ยว่างอยู่ครับไหลไปที่ยอดแล้วยอดก็ เล่นกับบอลได้ดีนะครับจังหวะแรก ดึงหลอกกองหลังเพื่อเปิดช่องตัวเองและจะหลอกยิงยัดที่เสาแรกเลยครับธีรพงษ์ยังไม่หลง
เปิดโด่งขึ้นไปครับที่เสาสองหกตั้งกลับมาแหมเจ้าเหมือนประตูแรกเลยครับบีลัมแต่คราวนี้ไม่มีอะไรครับธีรพงษ์รับได้
มุมเดียวกันนะครับแต่ว่าคราวนี้ห่างมาจากเดิมหน่อยนึง จังหวะคล้ายๆประตูแรกได้เป็นฟรีคิกนะครับคราวนี้เป็นเตะมุม
เปิดยาวขึ้นมา ดึงบอลได้บุงยองพลิกแล้วเอ้าทิ้งตัวผู้สินว่ายังไงจุดโทษหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยนะครับบีซียูได้จุดโทษว่าวูกึนยองครับ
เหลี่ยมการพลิกบอลในกรอบเขตโทษโอ้โหตัวประกบเสียท่าเลยครับ
เป็น
ยิงแล้ว
ศักดลินครับ
ใช่หมุนไม่ได้ก่อนครับสุดท้ายสักรินมีมือครับ
โอ้โห คือดึงชัดเจนนะครับแล้ววูกึนยองเป็นงานนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
นี่ลวง
อาจจะ ไม่ได้แรงถึงกับทำให้ล้มแต่ว่าคือไปออกมือชัดแบบนี้นี่ก็เข้าทางเลยครับ
ใช่ นี่ครับเจ้าตัวรู้เลยครับก็เป็นเรื่องของแท็กติกนะครับ ยิงเองครับวูกุนยอง ยิงลูกนี้โอ้โหเสียบเสาเข้าไปครับ 1-1 พุ่งถูกทางเลยครับว่า
ใช่ แล้วน้ำหนักไม่ได้แรงมากด้วยนะครับลูกยิงของบูกุนยองแต่ว่า ทิศทางดีพอครับดีพอที่จะหนีมือการเซฟของสราวุธกองล่าไปได้ โอ้โห ใกล้เคียงจริงๆครับแล้วดูน้ำหนักหยอดๆด้วยครับ ไม่ได้แรงเลย
โอ้โห
ยิงเปิดหน้าเท้าลักษณะพอรถทูหน่อยๆ
โอ้โห
รออ่านทางเลยนะครับสราวุธ
เบาอันนี้อีกนิดนึงเสร็จเลยครับแต่ว่าก็ถือว่าสมบูรณ์แบบครับเข้าไป1-1ครับเกมออกมาเท่ากัน คล่องเหลือเกินครับไปเอง มีเพื่อนไหมด้านข้าง ครับไม่มีใครก็ฝ่าไปเองครับ โดนบังไว้2เปิดเลยเปิดเองแล้วลอยมาได้โขกแล้วเนี่ยไป 2-1 เลยครับดูโอ้โหจังหวะเหมือนกับไม่มีอะไรครับแล้วหลุดมาถึงบีรัมดียุบครับมงเข้าไป โอ้เสียประตูง่ายเหลือเกิน BBCU
เตะการม้วนโชว์สักหน่อยนะครับแต่ว่าเนี่ยบทจะเข้าทำแล้วก็ทีเด็ดแบบนี้ครับที่ใช้ได้ผลมาตลอดครับของสุโขทัย บอลเร็วเนี่ยมีความแม่นยำแล้วก็น่ากลัวตรงนี้ครับ จากบาโจ ถึงบีรัม ประจำนะครับสองคนนี้ผัดกันป้อนผัดกันหาจังหวะจบแบบนี้ได้เรื่อยแล้วมงได้ดีมากครับจังหวะเทคตัวมาจากด้านหลังแล้วมีพื้นที่ให้เทคด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าขึ้นได้สูงแล้วพอดีกับบอลเลยครับโขกเสียบเสาเข้าไป เป็นลูกที่4ของ บีรัมในฤดูกาลนี้นะครับ
เจ็บกันครบแล้วด้วย เอาครับครึ่งแรกจบครับ ทางด้านสุโขทัย FC ก็ออกนำ บีบีซียู เอฟซี ไปก่อนนะครับ2-1
BBCU มาตีเสมอขึ้นได้จุดโทษของวูกึนยองในที39แต่ว่าท้ายครึ่งแรกครับบิยุบิรัมก็มามงให้ทางเจ้าถิ่นสุโขทัยออกนำอีกครั้งเป็น2-1
สายโล่งครับแตะเข้ามาแล้วกฤษณะยิงเลยครับมาสัมผัสแรกได้สับเลยลงมาใหม่ครับ เปิดเข้ามาเลยเอาขวา ปลายมือแล้วเล่นต่อครับผู้ตัดสินไม่ได้เป่าอะไร หยอดกลับไปทีนึงบอลเลยหมดครับ ดึงบอลไม่ได้ ไหลคืนกลับมาจับแล้วปั่นมาข้ามคานไปเลยครับปิยชาติ ปั่นเลยครับบอลฉลับนิดนึงแล้วเอาเป็น 3-1 ครับโอ้โห บอลฉลับกำแพงครับแล้ว นี่ก็ธีรพงศ์
<laughs>
ลูกนี้เสียหลักไปครับแล้วเป็นประตูของปิยชาติครับตรงนี้
มีโชคครับลูกนี้มาโชคช่วยเต็มๆด้วยเหมือนกันแล้วก็ น่าเห็นใจสำหรับฝั่งธีรพงศ์นะครับ ขยับตัวไปอีกทางหนึ่งแล้วแต่บอลไปติดกำแพงก็เลยเปลี่ยนย้อนไปอีกทางหนึ่ง หมดสิทธิ์ป้องกันจริงๆ ระยะรวมๆเกือบ30หลานะครับกำแพงที่โดดขึ้นไปนะครับไปโดนบอลแล้วก็กลายเป็นเหลี่ยมไม่ดี อาจจะเป็นมาสังหุ่นด้วย
ใช่ นี่ครับบอลฉลับแล้วเปลี่ยนทางเห็นชัดเลยครับตรงนี้ โอ้โห โชคร้ายครับธีรพงศ์โดนประตูนี้เข้าไป จูเลียสดึงบอลไว้แล้วหยอดย้อนมาทีหนึ่งตวัดยิงลูกนี้ครับโอ้โหมุมแคบคาราวินครับไอเดียดีครับแต่ว่าบอลเบา
ลูกนี้ก็คุมทิศทางลำบากนะครับแต่ก็ไปอุตส่าห์เกี่ยวกลับมาเข้ากรอบจนได้ครับแต่ว่าน้ำหนักบอลมันก็ไม่ถึงนะครับ
มีปิยวิทย์บังอยู่กระชากหนีอีกแล้วแล้วเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหให้ตกหลังกับหลังประตูพอดี
กลุ่มผู้บริหารสโมสรนะครับรวมไปถึงท่านประธานด้วยคุณสมศักดิ์เทพสุทิน นั่งยิ้มสบายใจเลยครับ
ไหลออกมาครับทางซ้าย จับบอลไม่ได้ครับ จูเลียสดึงโยกไปหลังจูเลียสยังไม่ออกเปิดยัดเข้ามาเอาว่า มี นกหวีดบอลออกไปแล้วครับแต่โหดูจูเลียสน่ากลัวครับ
คือที่เหลือนิดเดียวนะครับไปโยกหนีศักดริน โอ้โหนี่วันนี้นี่
โอ้โหออกแล้วครับ
ประตูออกเยอะครับออกไปร่วม2ใบได้
โดนมาสังคุณครับดักไว้ก่อนแต่ยังไถไปได้ครับเรียกฟาวได้ด้วยครับโอ้โหขยันครับแล้วมาอ้าวเหลือง2 bye bye เลยครับโอ้โห เรียบร้อย
โอ้เจอเงื่อนไขที่ว่าเหลือ10คนเข้าไปอีก เลียเบตตีคู่ไปกับกฤษณะนะครับ ก็ดูแล้วก็ ลักษณะไหลต่อไหลมากกว่า
ของบุญยฤทธิ์ครับเข้าไปเล่นในเป็นเซนเตอร์เคลียร์ไม่ดีบุญยฤทธิ์แล้วยิงสวนเลยครับข้ามคานโอ้โห
เตะแป๊กไปเองครับจังหวะจะเคลียร์ของบุญยฤทธิ์
กลับมาครั้งหนึ่ง ทิ้งบอลยาวขึ้นมาทางซ้ายเอาครับเกี่ยวติดด้วยครับลุยขึ้นมาแล้ว ขยับเข้าซ้ายยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ4-1วิชิตชัยที่ลงใหม่ๆแล้วครับโอ้โห
ใช่ และลูกนี้ทำเนียนจริงๆครับมาในการชิงจังหวะเข้ามาแล้วโดยเฉพาะจังหวะ
โอ้โห
ยกบอลแรกนี้ ตัวประกบเข้ามานะครับ คือมีเวลาเยอะคือตอนแรกเราพยายามมองหาเพื่อนด้วยซ้ำไป แต่ในเมื่อไม่มีใครอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าก็ จัดการจบเองเลยนะครับ บอลจากตรงนี้แล้วเขาถึงก่อนนะครับจิ้มบอลชิงจังหวะไปได้นิดเดียวแล้วบอลติดตัวเป็นใจด้วยนะครับควบขึ้นหน้าได้ต่อเลยเหลียวไปมองแล้วครับเพื่อนประคองมาอยู่ด้านหลังแล้วก็มีตัวกันทางอยู่ด้วยซึ่งตรงนั้นก็เป็นนฤพลนะครับที่บีบเข้ามาก็เลยเลือกยิงเองเลยครับแล้วจบได้ดีนะครับเลงไปเสาไกลเสียบมุมเลย4-1ครับ สุโขทัย นำห่าง BBCU ซึ่งเหลือผู้เล่น10คนไปแล้วด้วย มาถึงตรงนี้ก็คงจะต้องบวก3แต้มรอล่วงหน้าไว้ได้เลยนะครับสำหรับสุโขทัยในการลงเล่นเกมนัดที่10ของฤดูกาล
จูเลียสลากหนีมาเองครับจูเลียสแตะอ้อมมาทีหนึ่งกระชากเข้าคะแนนจุดโทษแล้วเปิดเลียดเข้ามาไม่มีใครครับโอ้โหเสาสอง โอ้จูเลียสแกก็พามาเรื่อยๆเลยครับบอลเนี่ย
คือพยายามจะป้อนให้กับบูนจองแต่ว่าตรงนั้นมีผู้เล่นของสุโขทัย คือยืนบังทางให้นะครับ ยืนขวางจังหวะวิ่งเข้ามาของบูกุนจองก็เลยสุดท้ายเข้าไม่ถึงไป นี่แหละครับเป็นเสมอภาคนะครับ
กระดกมาลูกนี้ต่อมาอีกทีครับเอาหลุดมาอีกแล้วกฤษณะ ดึงบอลไว้ขวายิงยัดเลยโอ้โห แม่ธีรพงศ์ก็ super save ครับ
เล่นกันตรงๆเลยครับ ในจังหวะไปเก็บบอลทางซ้ายได้แล้ว เพื่อนก็มีสอดมาด้วยนะครับ แต่หลอกเล่นงานเสาแรกเลยแต่ว่า ก็ยังหลอกธีรพงศ์ไม่ได้นะครับมีเข่าดักไว้ก่อน
ล็อกมา ขยับแล้ว ตัวสวนกลับไปด้านนอกโขกตั้งเข้ามาแล้วก็ปัดทิ้งไปก่อนโอ้มีให้เซฟ
เดิมของโค้ชสมชายช่วยบุญชุมวันนี้4ประตูมาจากนักเตะ4คนไม่ซ้ำหน้าแล้วครับเริ่มจากกฤษดาเหมวิพัฒน์ครับนาทีที่23จากนั้นต่อด้วยประตูของดิยุบิรัมนาที44ครึ่งหลังได้เพิ่มอีก2ลูกจากปิยชาติศรีมะเรืองนาที62และปิดท้ายจากตัวสำรองพิชิตชัยช่วยศรีนวลนาที82นะครับในขณะที่ BBCU ได้คืนมาประตูเดียวจากจุดโทษของบูกุนยองนาที39ทำให้จบเกมนัดที่10ของฤดูกาลสำหรับทั้ง2ทีมครับสุโขทัยเก็บเพิ่มเป็น20คะแนนแน่นอนว่าอันดับของพวกเขาจะอยู่ ในกลุ่ม top five ของตารางคะแนนเหมือนเดิมเป็นอย่างน้อยนะครับในขณะที่ BBCU 10 นัดยังมี3แต้มแล้วก็เป็นทีมบ๊วยของตารางเหมือนเดิม
ครับก็ติดตามกันต่อไปครับโดยเฉพาะในเกมกลางสัปดาห์นะครับยังมีถ่ายทอดสดกันครบทุกคู่นะครับทางทรูวิชั่นในวันพุธนะครับวันนี้หมดเวลาครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับคุณจิตรพลทรัพย์ขำผมนุสรณ์ชัยพันธ์ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บริการดีฝากถอน 24 ชั่วโมง ต้องสโบเบ็ดคู่ ตัวแทนสโบเบ็ดประเทศไทย โทรเลย 080-570-0001-3 คู่